สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวพาแซ่บนะครับพี่น้อง วันนี้บ่าวเบี้ยวพาพี่น้องนี่นะครับมากินลาบครับพี่น้องข้าวแลงนะครับมากินข้าวแลงนำกันนะครับพี่น้องอ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็วเฟียน้องอินชอนสวัสดีหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า
น้องอินชอนสวัสดีหน่อยครับ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยนะ โอ้ย มันหิวข้าวครับพี่น้อง
อารมณ์บ่ดีจ้ะ
มาเฟียอย่าเข้ามาแล้ว อย่าเข้ามาตรงนี้เลย
อ่ะ แม่เอาข้าวให้นะพี่เค
ไม่เกี่ยวนะแม่
มาเลยครับพี่น้องกินข้าวกันครับ มีลาบนะครับพี่น้อง
เอานี่ไง
ลาบเนื้อครับ
อันนี้อันป่นอันปลาทูแล้วจ้ะพี่น้องเป็นอยากกินอันแบบแห้งๆนะจ้ะ แล้วก็อันนี้อันอาหารอันน้องอินช้อนกับน้องเฟย่าจ้ะ ปิ้งตับ
เอาไม่เกี่ยวน้
มักลาย เอาอันอื่นก็ได้ลูก
เอาเลย มาแล้วครับแซ่บๆกันครับ
ฝนกับหกตะเซ้าจ้ะพี่น้อง เพียงสวัสดีครับหรือยัง
ำสวัสดีครับ
มากินข้าวครับ
เอาห้าม
หิวข้าวจ้ะวนกินตั้งแต่แม่เฮ็ดแนวกิน เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจ้ะมื้อนั้น แล้วหิวข้าวแฮง <laughs> ผักเฮาก็หลายๆเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ แม่น้องแม่ผักคือหยังเนาะ
นะครับพี่น้องนี่มะเขือครับเขือเปราะนะครับ หอมนะครับหอมกินกับลาบครับหอมหัวแดง มีถั่ว
ทั่วหอมจ้ะ
ถั่วเงานะครับพี่น้อง แบบนี้ผัก กาด
ผักขาว
<laughs> กาดขาวครับพี่น้อง โอ้โหโหระพา นับผักกินกับลาบครับพี่น้อง
หมกพริกอ่อนน่ะ
มาครับแซ่บๆกันครับข้าวแลง
พริกอ่อนนั่น ต้นนี้บ้าน แบบหูไข่ของพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่แม่แต่ว่าเผ็ดบ่ของฉัน เรียนทางก่อนแล้วกันจ้ะ
อร่อยไหมครับ
พี่เบย์ไปเอาจานไหมแม่หน่อยไปแม่จะทำเป็นนี้ให้น้อง ขออนุญาตด้วยจ้า <laughs> อยากเป็นเพชรนะจ๊ะ
ครับหอมหมูแดงครับ
พายุเขาเรือพี่น้อง
มีลาบด้วยครับพี่น้อง
ว่าจะเบิดแล้วก็บ้านเบิดจะเทื่อจ้ะขอบคุณค่ะ
แค่น้ำแม่ทำไมไม่กิน
มาจะพาพี่น้องไปเที่ยวก็ยังไม่ได้ไปเนาะ
ไปสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศครับพี่น้อง นี่พายุเข้าก่อนนะครับ
น้องเฟย่ากับน้องอินชอนก็หาวเลยเด้อจ้ะ อยากไปเที่ยวใช่ไหม <laughs> กินน่าอร่อยจังเลยไก่ พี่อินครับ หยิบกินลูก เก่งมาก
ข้าวไหม บาง
กินผักเหรอ <laughs> เก็บทากิน เลียนแบบจ้ะพี่น้อง
ฝากวางข้าวนอน
หนูไม่เอามาให้ตัวเองด้วยเหรอลูก
ไม่ได้จานนอน
น้องมาหนูวางตรงนี้เลย
อื้อหือ อร่อยมาก ชวนท่านผู้ชมกินด้วยนะ มากินด้วยกันนะคะ
คุณป้าน้าอามากินกับเฟย่าเลย มากินข้าวกับหนูนะ พี่เฟย่าชวนสิ เอ้ย อินชอนชวนสิ มากินข้าวครับ
มาจ้า
ดื้อแล้วจ้ะพี่น้อง รู้ว่าเริ่มดื้อแล้วจ้ะทุกมื้อนี้ ไปโรงเรียนกันเลย เดี๋ยวแม่เอาให้อีก เดี๋ยวแม่เอาให้ ข้าวนะลูก หยิบกิน พี่อิน นี่ข้าวนะ หยิบกิน
เอาไว้
แล้วครับพี่น้อง แซ่บๆ กันครับ
แห้งละอร่อย ค่อยสุกดี แบบพริกก็หน่อย ขาดแต่ตำบักหุ่งน้ำมือเนาะ
ขาดตำบักหุ่งครับพี่น้อง นี่แหละครับที่เด็ด ลาบเนื้อนะครับพี่น้อง
ลาบเนื้อป้ายเหลืองจ้ะ
ปลาตุ่มทั่วกินกับกินต่อ
อ๋อ มากินผัก <laughs> เลียนแบบพ่อจ้ะ นั่นแล้วลักไปตัดผมพี่น้อง ขึ้นมาจำมันสามีเจ้าของมาได้จ้ะ <laughs> หน้าเดียวกันเลยเป็นจ้ะพี่น้องกับเป็นซ้อน
ได้โอกาสพอดีนะครับพี่น้อง ได้ลอยไปตัดผม
เลิกเร็วจ้ะ เลิกงานเร็ว เอาข้าวเขาด้วยลูก
แล้วมันกระดูกอ่อน
อร่อยไหม
บอกพี่เจย่า
ย่าเอาค่ะ
ข้าวเขาด้วยนะ มาเด้อจ้า
นะครับ
กินข้าวแลงก่อนจ้าพี่น้อง ไปเอาข้าวใส่ด้วยลูก ยังไม่หมดเลยพี่เฟย่าน่ะ มันจานมีตั้งเยอะละ
เอ้า เอ้า โดนแล้ว
โดนละ
ยังมีใจยังเลยเหรอ
อยากกินไหม กินมะเขือไหม เพิ่นกินตั้งกับปิ้งตับกับปิ้งอันไก่นะครับพี่น้อง น้องซ้ำกับข้าวผัดเพิ่นมัก <laughs> อย่างอื่นก็บ่ค่อยกิน
แต่ว่าถ้าเป็นข้าวผัดนี่เป็นจะลักใส่หมูเอ้ย ลักใส่หมูกับอันผักให้เพิ่นนะจ๊ะ ลางเทื่อให้เพิ่นนั่นหากินผักแหน่จั่งซี้นะจ๊ะ น้องเคยอยากได้หน่อย ก่อนที่ว่าจะไปอันเกาหลีนะพี่น้อง ก็ให้กินเด้อจ้ะ ไปโรงเรียนก็กินจ้ะ ครูให้กินหยังก็กิน ใช่ไหม บัดอยู่บ้านสั่น เลือกจ้ะพี่น้อง เลือกกิน อร่อยไหม
อืม มันแห่นแก้งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวต้อง กระดูก <laughs> เอาอีกไหม นี่เอาไหม
เป็นอย่างเอื้อยกินเบิดจ้ะพี่น้อง หวงน้ำกิน คนอ้วน
ผมยำปลาอิ่มครับพี่น้อง
คนอ้วนหวงน้ำกินจ้ะ
เหลือเยอะอยู่ครับ
นี่กินนะเนี่ยแม่ทำไว้ให้นะ นี่ไงเนี่ย ลุงป้าน้าอาบอกคิดถึงอินชอนจังเลยสั่น อินชอนคิดถึงไหม คิดถึงครับ
ครับ
เห็นข้าวแล้วน้องพี่น้องอะ ข้าวครูน่ะจ้ะ ยายกะระแวงเบิดนะจ้ะพี่น้อง หลานเลิกเรียนมาถามแต่หลาน คุณครูตีไหมสั่น
โอ้น้ำหมดละ
อย่าทำอย่าทำเล่นครับ อ่ะกินข้าวเร็วเอาข้าวใส่ปากเร็ว มาเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บๆจ้ะ ไม่ได้เอาช้อนมาตักกัน ลาบ
เอาเลยครับพี่น้องมากินลาบเนื้อไส้กันครับพี่น้อง
อิ่มแล้วเหรอ
แม่ไปกินแบบ
ลอยไปเอาช้อนมาให้แม่จ้ะทีนี้แม่บอก เขาบริการแม่อยู่
นี่นะครับพี่น้องครับเมื่อไรบ้าเบลได้เลิกเล่นแน่ก็ได้กินพร้อมลูกนะครับ ถ้าเมื่อไรเลิกเลิกกับ ให้นั่งกินผู้เดียวครับพี่น้อง อยู่กันสี่คนเลยนะครับ
ล้างมือกะขึ้นหอดปากอะค่อย ไปนะจ้ะพี่น้อง
เมื่อไรเลิกเล่นก็มาป้าไป น้ำป้าน้ำปูน้ำยาครับพาไปมา
ไปจนลืม บ่ไกลพี่น้อง อีกหน่อยก็แอวไปจ้ะ
เข้าไหม อืมเลย
มาเด้อจ้ะพี่น้อง
นะครับมาคุยลาบใส่กันนะครับพี่น้อง แซ่บๆครับ บาเบียวคุยอยู่ผู้เดียว <laughs> เดี๋ยวผมวะ
เออกินข้าวผักมันแซ่บเลยจ้ะ คนแม่หลับแม่เนาะ กินข้าวผักเนาะ
อืม
เข้ากันเลยนะจ๊ะ
เอ้า ก็แย่งกัน
ข้าวใส่ลูก
อร่อยไหมครับ
เลิกเรียนมาผมก็เลยเบิ่งเนี่ยพี่น้อง โทรศัพท์ กินข้าวแล้วแล้วก็เช้าให้เบิ่งนะจ๊ะถึงเวลานอนแล้วพี่น้อง
ได้กินนี้ลูก
ทำมือเหรอพ่อไหม
น้องไฟอยากกินข้าวหลายนะครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่น บ่อ้วนคือน้อง <laughs> มันยืดนะครับสูงอยู่ครับพี่น้อง ถ้าเรากินก็กินหลายๆ
ใจหน่อยก็อ้วนไหมล่ะ
อืม
ใจหน่อยอ้วนจ้ะพี่น้องก็บ่อ้วนปานนี้ แล้วบัดนี้เพิ่นมาลงตอนไปโรงเรียนจ้ะ
อร่อยไหมครับ
ดูดูพี่น้อง
ทานครับ
แม่ไปเอาน้ำก่อน
อะไร
เอาเลยเดี๋ยวแม่มือแม่เสร็จ
ขอบคุณนะครับ เอามา
มาจ้ะพี่น้อง
ข้าวมาลูกเดี๋ยวเขาจะให้
กิน อร่อยไหมครับ พี่เบียร์อิ่มหรือยัง ฮะ
จะ
กระเพาะหน่อยจ้ะ
อืม เอามาส่งคลิปแล้วครับพี่น้อง
อ๋อทำให้ท่านผู้ชมดูสินะทำยังไง
ดู
อาจุ๊บ
อืม
ดูดิ อ๋อนี่เหรอเขาจุ๊บกันเหรอ
พระเยี่ยมบอก
เอาไม่ทุก
ข้าวอีกไหม
ว่ากินข้าวอยู่
กินข้าวกินข้าวเร็วกินข้าว
อือหือเก่งจังเลย
กินเป็นตะย่านเป็นตะย่านพี่น้อง
อืม
มีแมวอะ
เอาข้าวอีกไหม
บ้านเราไม่เลี้ยงแมวแต่มีแมว
หนูชอบแมวมากเลย
ส่วนมากเขาจะออกมาปล่อยนะครับ พี่น้องปล่อยแถววัดป่านะครับ มาตามมันมีบางคนที่แถวนี้แมวกับลอยมานะครับ
โอ้
บางเรื่องก็ปล่อยนะครับปล่อยบ่ได้ จับบ่ได้ไล่นะครับ
เขาไม่กิน
มันได้กินจ้ะ เดี๋ยวมันกินไม่ได้ตรงเนี้ย
ไม่ได้กิน
แมว มันได้กินต้องกิน มันเลยมาตลอดเลยจ้ะ
โอ้ อิ่มสิแม่นสิอิ่มแล้วครับพี่น้อง
มันนี่บ่ปล่อยกบ ปล่อยหยังรู้บ่น่ะพี่น้องมันน่ะ
แม่จ๋า
จ้า อิ่มหรือยังลูก หมดนี่พอแล้วนะ
อืม
มันกูเห็นกูหมดนักอ่ะ
มันกินได้หลายเลยครับพี่น้อง
ถึงล้างเธอไปจนอิ่มมัน อิ่มก้อนเพิ่นพี่น้อง อันนี้ก็อิ่มก้อนแล้วนะจ้ะเพิ่นบ้านอิ่มด้วยนะ ก็หน่อยๆอยู่จะเป็นน้ำมัน ให้เพิ่นกินอาหารเสริมดีบุ อันที่ว่าเป็นอัน ผลไม้บดนะพี่น้องแอปเปิลบดแครอทบด ที่แบบมันเป็นซองอะจ้ะ ตอนเพิ่นได้6 เดือนไปเอามาป้อนเพิ่น เพิ่นของเกลือมันเนาะเพิ่นป่วย ป่วยไปนอนโรงพยาบาลจ้ะ
ครับเจ้าหน่อยช่วยซ้อน
นอนโรงพยาบาลเทื่อแรก10เทื่อแรก7 มื้อ เทื่อแรกเพิ่น5 มื้อ เทื่อสองเดือนหนึ่ง
พอช่วงนั้นบ้าวเดียวกันอยู่
เกาหลี
เกาหลีพุ่นนะครับพี่น้อง
จ้ะ แล้วมันเป็นนั่น เป็นน้องจ้ะอยู่คอ อยู่ซื่อก็เป็นได้พี่น้อง
อักเสบ
อันเหมือนแบบ แต่หมอก็ยังหาสาเหตุบ่ได้จนฮอดทุกมื้อนี้จ้ะ หมอเลยว่าอั่น ดีอยู่ที่ว่าแบบเพิ่นมาเป็นแบบเป็นอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นอยู่ตรงนั้นง่ามขาน่ะจ้ะ ถ้าเป็นข้างในคือจั่งตับ หรือว่าเป็นในสมองหรือเป็นหยังจ้ะพี่น้องอันตรายหมอว่านะแต่ว่านี่ก็เพิ่นก็เซาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วจ้ะ ตั้งแต่อั่นตอนเป็นสุดท้ายก็2-3 เดือนนึงได้พี่น้องไปนอนโรงพยาบาลนะจ้ะ แขนขานะ เจาะน้ำเกลือจนบ่มีหม่องจะเจาะพี่น้องจนแบบ เส้นเลือด <laughs> เส้นเลือดนี่
ฟัง
เจาะบ่ได้เลยนะจ๊ะพี่น้องเจาะแบบ
เจาะให้
น้ำเกลือบ่แล่นน่ะจ้ะ เจาะเทื่อนึงแบบไห้ไปก็ไห้นำย่าเพิ่นก็ย่าก็อีโตนหลานจ้ะย่าก็ พอซะคุณหมอจั่งซี้อีโตนหลานหลานก็ไห้นะ
แม่เป็นไงอ่ะ
แม่ไม่ได้เป็นไรเพิ่นก็เลยกลายเป็นคนย้านโรงบาลจ้ะ
ย่านไปเลยครับ
จนพอทุกมื้อนี้พี่น้อง
แม่ไปกัน
อนามัยกับย่านนะครับพี่น้อง
แม่ไปกัน
เว้าหาหมอบ่ได้พี่น้องเว้าหาเรื่องอันนี้บ่ได้พี่น้องย้านกลายเป็นคนย้านไปเลยสินะจ๊ะ
<laughs> อืมเก่งมาก
เก่งมาก อ่ะบอกท่านผู้ชมซะ
พี่เพอิ่มแล้วเนาะโอเค
บอก
บอกท่านผู้ชม
คุณป้าน้าอาก่อนเร็ว
บอกท่านผู้ชมก่อนเนาะ
ครับ
<laughs> ถูกครับ
<laughs> ครับคลิปนี้บ้าเบียวกับฝากพี่น้องไปซ้ำนี้นะครับยังไงก็ฝากพี่น้องกดติดตามช่องบ้าเบียวพาแซ่บนั่นเลยนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องแล้วก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เขามารับชมช่องบ้าเบียวนะครับ
ขอบพระคุณจ้าขอบคุณที่ว่าเป็นกำลังใจให้บ่าวเบี้ยวกับครอบครัวจ้ะพี่น้องแนวใดที่ว่า เฮ็ดได้ก็พยายามเฮ็ดนั่นล่ะจ้ะพี่น้องแนวใดที่ว่าแบบอยากให้พี่น้องมันเบิ่งแล้วมีความสุขไปกับเฮาจั่งซี้จ้ะก็เป็นตัวตนของครอบครัวบ่าวเบี้ยวจ้ะพี่น้อง
อืม
คลิปนี้ก็จะฝากพี่น้องเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับกัน
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆเลย ทำดีๆลูกสวัสดีครับ